ก็เป็นไปได้ก็จะเก็บให้ได้ทุกถ้วยครับ สวัสดีครับผมบาส ปกรณ์ เปรมภักดิ์ครับเริ่มเล่นตั้งแต่อายุเจ็ดขวบครับ
ครับผม
ก็เป็นการที่ไปดูพ่อเล่นแล้วก็อยากเล่นตามก็เลย
อ่า
อยากทำตามพ่อครับก็เลยเริ่มเล่นตั้งแต่ตอนนั้นครับ
ครับผม
เริ่มจาก เข้ามาในกรุงเทพก็คือเรียนโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยปทุมธานี
อ่า
แล้วก็เป็นอะคาเดมี่ของอินซีเพื่อนตำรวจนะครับ
ครับผม
ในเวลานั้น เป็นแมตช์ที่เพื่อนตำรวจไปไปเยือนเชียงรายครับ จำปีไม่ได้ครับ
ครับผม
เป็นการเล่นแมตช์แรกของลีกอาชีพครับ
อ๋อเป็น
ที่ขึ้นมาครั้งแรก
ครับผม
แล้วก็ยิงไปหนึ่งลูกแล้วก็จ่ายหนึ่งลูกครับ ก็ถามว่าพอใจไหมก็ในระดับหนึ่งครับ แต่มันมีอาการบาดเจ็บมารบกวนก็เลยทำให้แบบผลงานไม่สม่ำเสมอครับ
ครับผม
เป้าหมายก็ อยากจะได้แชมป์สักครั้งหนึ่งครับ
ครับ
สำหรับไทยลีกก็แต่แต้มมันก็ห่างพอสมควรแต่ก็พยายามเกาะไปเรื่อยทีมนำครับ
ครับผม
จะทำให้ดีที่สุดนะ
ครับผม
ก็เป็นไปได้ก็จะเก็บให้ได้ทุกถ้วยครับ
ครับผม
ถ้าได้ น่าจะอยากได้สิบอ่ะเป้าหมายใช่ครับ
อ่าสิบวางไว้สิบลูกนะ
ใช่ครับ ถามว่าต่างไหม ไม่ไม่ต่างมากครับเพราะว่าแบบ ในทีมทุกคนก็เหมือนแบบช่วยกันนะครับใครลงก็ให้กำลังใจกันอะไรเงี้ยทำให้แบบให้ทีมมีสปิริตมันมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับก็เลยทำให้ทีม มีผลงานที่ดีครับ จากปีก่อนที่ได้เพย์ออฟใช่ไหมครับ
ครับผมใช่
แล้วก็ มันก็ถือว่าก้าวกระโดดพอสมควรนะครับจากทีมที่แบบเมื่อก่อนก็คืออันดับสามตลอดมาสองสาม
อ่า
ปีนะครับ แบบมันก็ ก้าวกระโดดมาพอสมควรนะครับ ก็ ตั้งแต่ที่พี่อุ๊ดเข้ามาครับก็เหมือนแบบว่ามาคุยรายคนอะไรเงี้ยแบบว่าเป็นเพราะอะไรที่ทีมเราแบบ แพ้ไปช่วงนั้นแล้วก็แบบก็กลับมาที่แบบมีผลงานที่ดีขึ้นเรื่อยๆครับก็แบบ เป็นเหมือนแบบออกแนวว่าสปิริตทีมมากกว่าครับ
ครับผม
ค่อยคุยเข้าความเข้าใจกับนักเตะ
อ่า
ก็เลยสู้กันเต็มที่อะไรเงี้ยครับ ก็คือเคยทำงานมาร่วมกันก่อนหน้านี้แล้วที่อยู่กับพี่โชคมาตอนนั้นใช่ครับ
ครับผม อ่า
รู้สึกดีใจครับที่แบบ ก็ฝันก็อยากจะเล่นมานานแล้วครับแต่ไม่มีโอกาสสักที
ครับผม อ่า
แล้วแบบก็รู้สึกดีครับที่แบบก็ในวันนี้ก็ทำได้ครับก็เลย โอเคครับตื่นเต้นนะที่แบบได้เล่นกับนักเตะแบบ ระดับยุโรป
อ่า
เป็นซูเปอร์สตาร์คนหนึ่งอะไรเงี้ยครับคือตอนนี้ยังไม่ได้โฟกัสเรื่อง เอ เอฟ ซี ครับเพราะแบบว่า
ขอโฟกัสไทยลีกก่อน
ก็โฟกัสในลีกกับบอลถ้วยตอนณตอนนี้ครับเพราะว่า ยังไม่ถึงรายการนะครับ
อ่า
แมนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ
อ่าแล้วก็พูดถึงแมนยูเลย
ครับ
ทิศทางตอนนี้แมนยูสำหรับเราเราเราคิดว่ายังไงบ้างครับ
ก็คล้ายๆกันนะ
<laughs>
ก็ก็อยากจะทำนะแต่แบบบางทีก็กลัวๆนะ แบบพอโพสต์ไปเงี้ยพอไปเล่นอีกแพ้บ้างอะไรบ้างก็ไม่กล้าโพสต์บางที
อ่า ครับ
ครับ น่าจะเป็นบรูโน่ เฟร์นันเดส ป็อกบาก็เริ่มกลับมา top form
ครับผม
แล้วก็ลุคชอที่เมื่อก่อนก็เจ็บไปนานใช่ไหมครับก็กลับมาเล่นดีขึ้นนะครับ
อ่า ครับผม
เดวิดเบคแฮมครับ
เดวิดแบ็คแฮม
ใช่ครับเป็นไอดอลตั้งแต่เด็กครับที่
แล้ว ครับผม
เริ่มเล่นเลยครับ
แล้วถ้าฟุตบอลไทยเรามีไอดอลไหมครับ
ดัสกรทองเหลาครับ
อ่า
ก็มีครับก็ เป็นอยากไปเล่นญี่ปุ่นครับก็เห็นเพื่อนพี่ๆไปกันก็อยากจะลองไปสักครั้งหนึ่งครับชีวิตหนึ่งอะไรเงี้ยครับก็แบบส่วนมากจะดูเจเล่นนะ
อ่า
<laughs> ดู
อ๋อ ดูเจเล่น
ดูซัปโปโรเล่นตลอดอะไรเงี้ย
ครับผม ไม่ไม่
เพราะไม่ได้
พี่อุ้มไหม
ไม่ได้ดูทีมอื่นอะไรเงี้ยครับ
อ๋อดูแค่เจอย่างเดียวใช่
ใช่ ก็ในสถานการณ์แบบนี้นะครับก็แบบ อยากให้แฟนๆก็ เชียร์กันอยู่ที่บ้านก่อนแล้วแบบถ้าสถานการณ์ปกติเมื่อไหร่ก็อยากให้กลับเข้ามาเชียร์กันเหมือนเดิมเหมือนที่เคยเชียร์ครับแล้วพวกผมจะเล่นให้เต็มที่แล้วก็ทำผลงานออกมาให้ดีที่สุดนะครับ
อ่า ครับ
ทำให้สม่ำเสมอแล้วก็อยากจะมีโอกาสอีกสักครั้งหนึ่งที่จะกลับไปติดทีมชาติครับ